รีวิวเส้นทาง วัดภูยอดรวยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ กำลังลงจากวัดนะครับ วัดจะอยู่บนยอดภูนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นคันสุดท้ายนะครับ เรา กำลังเดินทางกลับกาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาเที่ยวอุบลราชธานี วัดภูยอดรวยนะครับอำเภอศรี เมืองใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับเห็นป้ายอำเภอศรีเมืองใหม่แล้ว เส้นทางหาเรื่องโหดมากนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ ขึ้นตั้งแต่ตีนภู จนถึง วัดนะครับ ค่อนข้างที่จะมายากนิดหนึ่ง แต่มาด้วยใจศรัทธานะครับ เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้มารีวิวเส้นทาง กำลังเดินทางกลับครับ เป็นธรรมชาติครับ อันนี้คือเส้นทางอยู่บนยอดภู ก็จะเป็น ต้นไม้สองฝากฝั่ง ด้านหน้าจะเป็นเหวนะครับ ขับด้วยความระมัดระวัง ถนนมัน โคลงเคลงถนนมันวิบาก กล้องก็เลยสั่นคลอน ซ้ายมือจะเป็นเหวแล้วนะครับด้านบนขวามือจะเป็นภูเขา เป็นภูเขานะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนภูเขานะครับ ซ้ายมือถ่ายไปจะเป็นเหวนะครับ ถ่ายให้ดูเหว อันนั้นจะเป็นเหวแล้วครับ อันนี้คือเส้นทาง วัดภูยอดรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นเหวลึกเลยนะครับซ้ายมือ ขวามือจะเป็นภูเขา เส้นทางมาวัดภูยอดรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รีวิวเส้นทางหาเรื่อง ให้ชมนะครับ หน้าแล้งต้นไม้ก็เลยไม่มีใบนะครับจะเป็นใบ จะเป็นแห้งๆเหี่ยวๆ ต้นไม้ก็เหมือนจะยืนต้นตายเนาะเป็นต้นแห้งๆนะครับ รีวิวถนน เส้นทางวัดภูยอดรวยนะครับ บางจุดทางวัดเขาก็จะทำ ปูนซีเมนต์นะครับ ปูนซีเมนต์ เป็นทางลาดชันก็เลยทำเป็นปูนนะครับ แต่บางช่วงก็จะเป็นดินลูกรัง นี่ก็เข้าสู่ดินลูกรังแล้วนะครับ